อ่าที่แท็บเมนูด้านบนครับ อะทะเบียนคุมห้องพักอะเราก็สามารถเพิ่มห้องเข้าไปได้ว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างนี้มีห้องกี่ห้องชื่ออะไรบ้างมีสภาพการใช้งานเป็นอย่างไรพร้อมใช้งานหรือไม่พร้อมใช้งานครับโดยการตั้งชื่อแล้วก็เลือกสถานะให้ว่าพร้อมใช้งานไหม ครับแล้วก็กดบันทึก ครับ อะในกรณีที่เราเพิ่มห้องพักมาแล้วแล้วก็มีสภาพพร้อมใช้งานครับแล้วก็สามารถเพิ่มอ่าผู้เข้าพักได้ อะก็เลือกรายชื่อผู้เข้าพักครับ แล้วก็เลือกว่าเขามีสิทธิ์การเบิกค่าเช่าบ้านหรือไม่ อะจากนั้นสามารถ แนบเอกสารอะอาจจะเป็นหนังสือหรือว่าเป็นรายละเอียดในการเข้าพักครับแล้วก็กดยืนยันอะเราก็จะได้รายชื่อผู้เข้าพักที่อยู่ในห้องนั้นๆออกมา ครับแล้วก็อย่างเช่นถ้าสมมติว่าอ่าพนักงานเจ้าหน้าที่คนเนี้ยเขาออกแล้วทำยังไงก็คลิกที่ปุ่มสามจุดแล้วก็กดแก้ไข เราก็มาทำการเพิ่มข้อมูลการออกของเจ้าหน้าที่โดยการเลือกวันที่แล้วก็ทำการแนบไฟล์เอกสาร ครับ ถ้าถ้าเรามีรวมถึงสามารถระบุหมายเหตุต่างๆได้ ครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึก อะ ถ้าเจ้าหน้าที่คนไหน มีการเข้าพักและก็มีการออกแล้วก็ตรงคอลัมน์ที่บอกว่าวันเดือนปีที่ออกจากห้องจากที่พักอะก็จะขึ้นแสดงวันที่ออกมาแล้วก็ อ่าเป็นสีแดงครับเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นว่าอ่าเจ้าหน้าที่ท่านนี้มีการเข้าพักและก็มีการออกแล้วในวันที่เท่าไหร่ ครับซึ่งการเพิ่มห้องพักอะครับระบบก็จะมี condition ว่า อะคุณจะไม่สามารถเพิ่มห้องพักเกินจำนวนห้องที่คุณระบุไว้ตอนบันทึกรายการสินทรัพย์เข้ามา อะอย่างเช่นบันทึกรายการสินทรัพย์มาว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างเนี้ยมีห้องพักจำนวนสองห้องดังนั้นเมื่อเรามาทะเบียนคุมห้องเราก็จะเพิ่มห้องได้ไม่เกินนั้นครับ ครับเมื่อเราทำการเพิ่ม อ่าห้องแล้วก็มีการเพิ่มคนเข้าอะเดี๋ยวขอยกยกตัวอย่างเพิ่มคนเข้าอีกหนึ่งคนครับ ครับแล้วก็ทำการเพิ่มคนเข้า ครับอ่าทีนี้เราเมื่อเราเพิ่มคนเข้าแล้วให้กลับไปที่แท็บข้อมูล ครับแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างตรงรายละเอียดของอาคารและสิ่งปลูกสร้าง ก็จะเห็นว่า อ่าเรามีการ กำหนดไว้ว่าห้องพักของเรามีจำนวนสามห้อง ทีเนี้ยมีจำนวนห้องที่ไม่พร้อมใช้งานกี่ห้องอ่าเนื่องจากเมื่อกี้เราเพิ่มไปหนึ่งห้อง แล้วก็เป็นสถานะพร้อมใช้งานดังนั้นตรงจำนวนห้องที่ไม่พร้อมใช้งานตรงนี้ก็เลยว่าง ครับแล้วก็จำนวนห้องที่เข้าพักก็คือมีคนเข้าพักหนึ่งห้องแล้วก็มีคนหนึ่งคนแต่เนื่องจากเมื่อกี้เห็นมีสองมีเจ้าหน้าที่สองคนนะที่อยู่ในห้องนั้นอ่าเนื่องจากว่าอีกหนึ่งท่านได้ทำการบันทึกการออกไปแล้วอ่ามีการเติมข้อมูลการออกจากการพักแล้วระบบก็เลยนับเป็นหนึ่งสรุปให้ อ่าระบบตรงเนี้ยระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติจากการที่เราบันทึกเข้าไปว่า ทั้งหมดจำนวนที่เขาเพิ่มมีกี่ห้องจำนวนที่มีคนเข้าพักกี่ห้อง แล้วก็มีจำนวนเจ้าหน้าที่กี่คนที่เข้าพักอยู่ครับ ครับตรงนี้ก็จะประมาณนี้ครับ